นะครับหัวข้อมูลมาใส่ในภาพแล้วนะ เอ อี บี เท่ากับสามสิบแปดนะครับมุมนี้นะ เอ อี บี นะครับ แล้วก็ ซี ดี เอฟ นะครับ ห้าสิบสี่นะครับใส่มาแล้วเนาะโจทย์อยากได้มุมนี้ครับ เอ บี อี เด็กๆบอกครูก่อน มุมนี้ไปสัมพันธ์กับมุมไหนเข้า นี่สัญลักษณ์การขนานอยู่นี่ครับ เส้นสองเส้นนี้ขนานกันครับนี่สัญลักษณ์การขนานครับ เห็นเนาะเห็นสัญลักษณ์การขนานเนาะ อ่าทีเนี้ยเนี่ยครูอยากรู้ว่ามุมเนี้ยไปสัมพันธ์กับมุมไหนเข้า อ่าสัมพันธ์กับมุมไหนเข้า เออ ห้าสิบสี่ เพราะเพราะอะไร ตอบให้ถูกด้วยตอบเหตุผลให้ถูกด้วย มุมเนี้ยมันไปเท่ากับห้าสิบสี่นี่แหละเพราะอะไร มุม แย้งถูกต้อง อ่าเป็นตัว N เป็นตัว Z โอเคนะเนี่ยสัญลักษณ์การขนานอยู่นี่นะสัญลักษณ์การขนานนะ ดูออกยังตอนนี้ โอเคอ่ะนี่ step หนึ่งของเราครับ อ่ามุมนี้นะ กับ เจ้ามุมนี้นะ มันแย้งกันนะ มุมแย้ง step หนึ่งมุมแย้ง โตเท่ากัน นะเมื่อเส้นขนานกันมุมแย้งจะโตเท่ากันแต่ถ้าเส้นไม่ขนานมุมแย้งมันก็ไม่เท่านะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มุมนี้ก็เท่ากับห้าสิบสี่ เอาละครับ เด็กๆว่า step สองควรไล่ตรงไหนครับ ควรไล่ step สองตรงไหนครับ อืมควรไล่ตรงไหนครับ เนี่ยตรงนี้รู้มาแล้วว่าเป็นห้าสิบสี่ เนี่ยตรงนี้รู้มาแล้วว่าเป็นห้าสิบสี่ งั้นไปไล่ตรงไหนดีครับ ว่ามา ว่ามาว่ามา ตั้งใจตั้งใจจริงๆตั้งใจคิดจริงๆ เนี่ยตรงนี้เราเห็นแล้วมุมนี้ห้าสิบสี่แล้ว แล้วไงต่อ มันจะได้จบตรงนี้ได้ ไล่ตรงไหนครับ มุมภายในรูปสามเหลี่ยม ต้องรวมได้ร้อยแปดสิบเออ เนี่ยนะครับนี่นะ อ่ามุมภายในรูปสามเหลี่ยมรวมได้ร้อยแปดสิบ เพราะฉะนั้นก็จะได้สมการเป็น A B E ที่เราอยากรู้นะ บวกกับ ห้าสิบสี่ บวก สามสิบแปด อ่า เพราะฉะนั้น A B E บวกกับ เก้าสิบสอง นะ แสดงว่า A B E เป็นเท่าไหร่ ร้อยแปดสิบลบเก้าสิบสองเหลือ อืม โอเค โอเคนะ ดูดูออกแล้วนะครับ ข้อนี้สอง step นะ
ออกครบ
โน้ตให้เรียบร้อยด้วย โน้ตให้เรียบร้อยด้วย